ในการดำเนินชีวิตประจำวันแล้ว บางทีเราจะมัวมานั่งปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ยาก เรานั่งรถเมล์นั่งอะไรแล้วขยับไม้ขยับมือไปกำไม้กำมือไปอันนั้นพอได้ ในการเคลื่อนไหวเนี่ยนะบางทีในชีวิตประจำวันมันก็มีทั้งเร็วก็ได้ช้าก็ได้ หรือ ยืนอยู่นิ่งๆก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าเรากำหนดความสัมปชัญญะตามไม่ทันก็ให้เรามีสติในการกำหนดในอิริยาบถเร็ว สติให้เท่าทันในการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย พอมันช้าลงพอกำหนดความรู้สึกได้เราก็กำหนดความรู้สึกต่อ จนกระทั่งความรู้สึกชัด นะเกิดความแล้วก็เข้าถึงจิตและมโนวิญญาณผ่านก็คือทะลุทุกข์นั้นดับไป เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม การเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยบางทีเนี่ยเราเป็นผู้อยู่นิ่งๆยืนนิ่งๆมันก็มีความรู้สึก กระเพื่อมไปทั่วตัวเพราะมันเข้าถึงจิตแล้วเห็นมโนสัมผัสเห็นใจเต้น เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เราสามารถเดินสติไปทางไหนทั่วร่างกายเนี่ยมี ความรู้สึกตรงนั้น แม้กระทั่งเวลาหลับแล้วบางทีเราก็มีสติสัมปชัญญะถ้าเราฝึกดีๆเราจะเห็นว่า มีสติสัมปชัญญะในการหลับหลับแล้วเราก็ยังตื่นสติตื่น ยังเห็นลมหายใจเข้าออก เป็นปกติ